ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้กะมาพ้อกับผมนะครับ กับบ่าวจังนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ กะช่วงนี้นะครับ ผมบ่ได้ลงคลิปนะครับ กะประมาณเดือนกว่าๆ นะครับ กะติดภารกิจนะครับ เก็บฝรั่งนะครับ ไปขายนะครับ ออกตลาดนัดนะครับ ต่างอำเภอเนี่ยนะครับ กะบ่มีเวลานะครับ ที่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ กะมื้อนี้นะครับ ผมกะพามาชมนะครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งนานะครับ นี่กะกำลังหดน้ำนะครับ ฝรั่งนะครับ แล้วกะปลูกผักโหระพานะครับ ไว้นะครับ เพื่อเก็บไปขายให้ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้านะครับ ช่วงนี้กะฝนบ่ตกนะครับ มันกะช่วงเข้าช่วงฤดูแล้งเนาะครับ กะพอดีได้ขุดบ่อไว้นะครับ เพื่อกักเก็บน้ำนะครับ มาหดต้นฝรั่ง หดพวกข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดผมก็ชุดสุดท้ายแล้วครับ มื้อนี้เดี๋ยวก็ให้เขาเจ้ามาหักเนาะครับ ไปขายนะครับ ผมขายส่งนะครับ กิโลละ 10 บาท เพราะว่าขี้คร้านต้มแล้วครับ มันบ่มีเวลานะครับ ก็ปลูกไว้อยู่วิ่งนาก็บ่ได้ผลนะครับ เพราะว่าผมก็ลืมยกร่องนะครับ ยกร่องแบบมันนะครับ พอดีให้เพิ่นตีเรียบนะครับ ฝนมาช่วงหนึ่งนะครับ มันตกแฮงนะครับ ตกหมดคืนเลยครับ น้ำมันเต็มวิ่งนานะครับ ข้าวโพดมันก็ล้มนะครับ ก็เสียหลายอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวก็สิได้รื้อเก็บสายน้ำหยดนะครับ ยกร่องใหม่นะครับ ก็สิปลูกแนวใหม่นะครับ ก็สิเหลือไว้อยู่สองวิ่งนะครับ เอาไว้เฮ็ดนานะครับ ไว้พอกินนะครับ นอกนั้นก็สิเฮ็ดแบบสวนผสมผสานนะครับ ก็ช่วงนี้ก็รดน้ำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็สิมาใส่ปุ๋ยนะครับ วานก็ตัดหญ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิพาชมนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมสิพาเดินชมนะครับ ว่าต้นฝรั่งมันใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะครับ มีฝรั่งกิมจู แล้วก็ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ แล้วก็แดงอโยธยานะครับ ต้นหนึ่งที่ผมเอามาปลูกไว้ อยู่สวนนี่ ช่วงนี้ยังบ่ได้เข้านะครับ เพราะว่าห่อฝรั่งก็หมดชุดห่อแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เก็บหมดชุดแล้วครับ วันอาทิตย์นี้ก็เก็บหมดพอดีนะครับ มันนี่เป็นชุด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 ไปนะครับ เก็บฝรั่งครับ ไปครับ ตัดหญ้าแล้วมันก็เมืองทรงแปนนะครับ บ่หกตานะครับ นี่ก็ตัดแล้วมื้อวานนะครับ นี่ก็เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ นี่ ที่ผมเอามาปลูกไว้นะครับ เห็นบ่ครับนี่ หน่วยก็เริ่มพอห่อแล้วครับ แต่ว่าต้นนี่ก็ยังบ่ใหญ่ปานใดนะครับ อันนี้ปลูกไว้อยู่คูคันแทนะครับ คูคันแทวิ่งนานะครับ โซนนี้ก็จะเป็นวิ่งนานะครับ หญ้าเขียวเลยครับ ผมบ่ได้เฮ็ดนาปังนะครับ ปีนี้ ก็ยีบ่เฮ็ดแล้วล่ะครับ นาก็ยีเหลือไว้แค่วิ่งสองวิ่งนะครับ เอาไว้พอได้กินนะครับ ราคาข้าวก็ยังว่าแหละครับ ถูกนะครับ สู้ปลูกฝรั่งปลูกของพวกนี้นะครับ ไปขายตามตลาดนัดนะครับ ได้ทุกอาทิตย์ได้ทุกมื้อนะครับ เฮ็ดนาก็ 4 เดือนกว่าสิได้เนาะครับ อันนี้ใบเหี่ยวเด้อครับ สังเกตได้ง่ายๆ เนาะครับ นี่ ผมสิบอกนะครับ เหี่ยวนี่ <laughs> คือขาดน้ำนะครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็จะมาหดแล้วครับ ลูกก็เป็นตาห่อนะครับนี่ แต่ว่าผมก็บ่กล้าห่อนะครับ แต่ก็งามดีอยู่ครับเบิ่งนี่ ที่บ่กล้าห่อเพราะว่าผมยังบ่ได้บำรุงนะครับ หรือว่าฉีดยานะครับ พวกฆ่าศัตรูพืชนะครับ นะครับ ปลูกไว้ ผ่านมา 3-4 เดือนนะครับ ใหญ่หมดแล้วครับ มะละกอนี่ก็มะละกอฮอลแลนด์นะครับนี่ ลูกดกเลยครับนี่ ฝั่งทางนี้นะครับ ที่หดไว้อยู่นะครับ เป็นฝรั่งหงเป่าสือนะครับนี่ ต้นก็เริ่มใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวจะได้ตัดยอดนะครับ เฮ็ดให้ต้นเขาใหญ่สมบูรณ์นะครับ ปลูกไว้อยู่ข้างฮั้วกำแพงนี่แหละครับ นี่ ที่ถมไว้นะครับ รอที่จะเฮ็ดบ้านนะครับ มาอยู่นา ช่วงนี้ก็เดินสายครับ ขายของอยู่ครับ บ่มีเวลาทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นถนนนะครับเนาะ ถนนคลองชลประทานนะครับ มื้อนี้บ่าวจังก็พาชมนะครับ นี่ครับ ผมก็หดโหระพาด้วยครับนั่น มันก็สิมีหญ้าแน่แหละครับ <laughs> แต่ว่ายังบ่ได้ถอนหุ่นนะครับ นี่ครับข้าวโพด ก็นัดเขาเจ้าไว้นะครับ เพิ่นสิมาหักไปต้มขายนะครับ นี่ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ เพราะว่าผมก็สิบ่ต้มแล้วนะครับ เพราะว่ามันบ่มีเวลานะครับ เดี๋ยวหดน้ำนี่ผมก็สิลงไปตัดกล้วยแล้วครับ บัดนี้อยู่สวน บ่มไว้ขายวันอาทิตย์นะครับนี่ ต้นใหญ่เลยครับนี่ เห็นบ่ครับ ยังบ่ถึงปีเด้อครับนี่ น่าจะอยู่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับนี่ ที่ปลูกไว้นะครับ ข้างคูครับ นี่บ่าวจังก็บ่ได้เข้าสวน แต่ว่าพามานาเนาะครับ มาหดน้ำฝรั่ง หดน้ำผักเนาะครับ ตัดหญ้าก็แล้วเมื่อวานนะครับ นี่ครับ นี่เพิ่นก็เฮ็ดนานะครับ นี่นาปัง เฮ็ดอยู่ประมาณ 5 ไร่นะครับ สวนกระแสครับ แต่สิเว้าจั่งใดเนาะครับ <laughs> เพิ่นบ่ให้เฮ็ดนาปังเนาะครับ ปีนี้ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดนะครับ ก็แล้วแต่เนาะครับ เพิ่นสามารถเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะครับ นี่ผมก็บ่เว้าถึงดอกครับ แต่ว่าผมมีสวนกระแสนะครับ ปลูกผลไม้ พืชผัก สวนครัวนะครับ ไว้ขายตลาดนัดนะครับ ก็พอได้เงินทุกอาทิตย์ทุกมื้อเนาะครับ อันนี้คือพาชมนะครับนี่ พื้นที่ทั้งหมดที่ผมปลูกไว้นะครับ ที่ถมไว้นี่ครับ ประมาณ 2 งานนะครับ ก็เก็บข้าวโพดไปแล้วนะครับ สามชุด อันนี้ชุดที่สามครับ ชุดสุดท้าย แต่ว่าบ่สมบูรณ์นะครับ ฝักมันทรงน้อยนะครับ แล้วก็ปลูกฝรั่งอ้อมคูกำแพงไว้นะครับ เฮ็ดเป็นฮั้วนะครับ นี่ครับ โหระพาผมก็เริ่มใหญ่แล้วครับ มื้อนี้ก็มาหดผักนำนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ ผมปลูกสามแถวนะครับ แต่ว่าสามร่อง ร่องนี้คือจะบ่รอดดอกครับนี่ มาแต้มทีหลังนะครับ ครับ ก็สิห่อไว้แค่ต้นละลูกสองลูกสามลูกนะครับ เต้าก็เปียกเบิดนะครับ หดน้ำ นี่ไปเปลี่ยนชุดมาใหม่นะครับนี่ เบิ่งมันก็บ่มีเพลี้ยนะครับ ลูกเขียวงามดีอยู่ครับ แต่ว่าผมก็บ่ห่อหมดดอกครับ บรรยากาศยามแลงเนาะครับ ลมแฮงนะครับ อยู่นาก็ได้ ก็สิเลือกเอานะครับ ลูกใดมันงามก็สิห่อนะครับ ลูกใดบ่งามผมก็สิเด็ดทิ้งนะครับ หรือว่าตัดทิ้งไปเลยครับ บ่ให้เขาไปแย่งอาหารนะครับ เดี๋ยวก็จะไปต้นนี้นะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ เห็นบ่ครับ สองลูกนี่ เอาละครับ บัดนี้ผมก็สิขอโตก่อนละครับ ก็ห่อแล้วหมดแล้วนะครับ มันก็บ่ค่อยหลายนะครับ เพราะว่าก็บ่ได้ห่อหลายนะครับ ต้นเขายังบ่ใหญ่ ยังบ่โตนะครับ ยังบ่แข็งแรงเต็มที่นะครับ อันนี้ก็สิห่อไว้ต้นละลูกสองลูกนะครับ อย่างที่ผมห่อให้เบิ่งนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้ามันมีประโยชน์นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องหรือเอฟซีบ่าวจังนะครับ เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดนะครับ ในสวนของท่านนะครับ ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ ในการทำสวนฝรั่งนะครับ อย่างผมนี่ก็ สิแหวกแนวหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่สวนก็มีนะครับ 3 ไฮ่นะครับ นี่ผมก็ขยายพันธุ์นะครับ เพื่อเอามาปลูกอยู่วิ่งนานะครับ เพื่อที่เฮ็ดสวนเกษตรนะครับ ผสมผสานไปนะครับ ก็สิเหลือนาไว้เฮ็ดกินข้าวแค่วิ่งสองวิ่งนะครับ นอกนั้นก็สิเฮ็ดเป็นสวนผลไม้ สวนผักนะครับ อนาคตนะครับ ฝั่งข้างหลังผมนี่ก็เอาไว้เฮ็ดบ้านนะครับ บ่รู้ว่ากี่ปีนะครับ เอาไว้เป็นอนาคตเนาะครับ มีเงินมีทองนะครับ ก็ค่อยมาว่ากันเนาะครับ ช่วงนี้ก็ปลูกฝรั่งไปก่อนนะครับ เก็บหอมรอมริบเนาะครับ ทีละหน่อยนะครับ กะคลิปนี้ก็ว่าบ่มีหยังหลายนะครับ บ่าวจังก็พามาหดน้ำฝรั่งนะครับ อยู่นา แล้วก็ห่อฝรั่งนะครับ พาเยี่ยมชมนะครับ สวนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจังนะครับ ในการทำสวนฝรั่งนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ บ่าวจังก็ขอโตก่อนนะครับ สวัสดีครับ